สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ นะครับ1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา นะครับ อยู่พร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับ ด้านหน้าก็อยู่ใกล้ๆกับทางเลี่ยงเมือง นะครับ ทางหลวง นะครับถนนทางหลวงนะครับ ทางเลี่ยงเมืองตำบลแกใหญ่ นะครับ ซึ่งก็ นะครับเป็นที่ดินที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เนื้อที่1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับ ขอบอกราคาขายเลยนะครับ ราคาขาย 1,500,000 บาท ถือว่าราคาถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นี่น่าสนใจมาก นะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับ ด้านหน้า นะครับก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ ด้านหลังก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา เป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนน นะครับทางเลี่ยงเมือง นะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ นะครับทางเลี่ยงเมืองเส้นของนะครับร้านโยพาณิชย์นะครับ ถ้าเราไปทางทิศเหนือตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปทางทิศเหนือนะครับ ถ้าเราไปทางทิศเหนือก็จะไปทางสี่แยก นะครับ ตรงไปก็จะไปที่อำเภอจอมพระนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองนะครับ แต่ถ้าไปเนี่ย ถ้าไปทางทิศใต้นะครับ ก็จะ ไป ที่ร้านโยนะครับโยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ไปที่ห้างโรบินสันสาขาสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ห่างจากถนนนะครับทางเลี่ยงเมืองไปเนี่ยประมาณเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยใกล้ๆเลยนะครับ ประมาณ นะครับประมาณ 15 เมตรเท่านั้นเองครับโอ้ นะครับราคาก็ 1,500,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ บ้านและที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ครับนี่ครับที่ดินแปลงนี้นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์เช่นกันนะครับ แต่ด้านหลังก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่มีถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทางเลี่ยงเมือง นะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ นี่ครับทางเลี่ยงเมืองก็เนี่ยรถกำลังวิ่งอยู่พอดีเลยนะครับ ทางเลี่ยงเมืองตำบลแกใหญ่ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนทางเลี่ยงเมือง นะครับ ตำบลแกใหญ่นะครับมาที่อยู่ใกล้ๆกับ นะครับร้านโยพาณิชย์นะครับ เข้ามานะครับห่างจากทางเลี่ยงเมืองเนี่ยมาประมาณนะครับ15 เมตรนะครับโอ้โห ถือว่าใกล้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเรามองป้ายนะครับป้ายทางหลวงนะครับก็จะเห็นเนี่ยป้าย นะครับบอกทางบอกเส้นทางนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับมากนะครับเหมาะมากๆสำหรับที่จะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะครับเนี่ย ที่แปลงนี้ก็นะครับ จะมีรั้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นประตูเหล็กนะครับตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็เนี่ยหน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มาเรื่อยๆครับตรงนี้ มาเรื่อยๆนะครับมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดนู้นแหละครับ นู่นตรงนี้แหละครับโอ้ถือว่าหน้าก็ กว้างนะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างจะยาวนะครับยาวไปด้านหลัง นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหา นะครับทำเลนะครับในการค้าขายนะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวของการมาสร้างเกี่ยวกับรีสอร์ท นะครับ หรือจะทำเป็นบ้านสวน นะครับตัวนี้ก็ใช่ นะครับหรือจะทำเป็น นะครับ เกี่ยวกับนะเปิดร้านอาหารนะครับสวนอาหารโอ้โห นะครับอยู่ในทำเลพื้นที่ของตำบลแกใหญ่เนี่ย นะตำบลแกใหญ่ก็อยู่ติดกับนะตำบลนอกเมือง นะครับแล้วก็ตำบลนอกเมืองแล้วก็ตำบลในเมืองนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเลยนะครับ มาตรงนี้เนี่ยประมาณ1กิโลเมตร1กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห นะครับเนี่ยบริเวณทั้งหมดเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่นะครับ1ไร่1งาน20ตารางวา นะครับขายพร้อมบ้าน1หลัง นะครับราคาขายเนี่ยบอกเลยครับว่าโอ้โห นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะขายราคานี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่นะครับ1,500,000 บาทโอ้โห นะครับซื้อไปแล้วนี่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่ นะครับอยู่ในทำเลธุรกิจนะครับค้าขาย นะเป็นทำเลทองเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับอยู่ในชุมชน นะครับด้านหน้าก็อยู่ใกล้ๆกับถนนทางเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับทางเลี่ยงเมืองนะครับถนน4เลนเลยนะครับ มีไฟฟ้า3เฟสนะครับประปานี่ก็ เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินแปลงนี้โอ้โห นะครับเป็นทำเลที่น่าสนใจมากนะครับ และสำหรับท่านที่จะซื้อไปเกี่ยวกับ มาทำประกอบธุรกิจนะครับ ในการที่จะทำเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยผมว่าโอ้โห นะครับกำไรแบบถล่มทลายเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ค่อนข้างจะยาว นะครับ เราก็อาจจะมาทำถนนด้านข้าง นะครับ แล้วถ้า มาสร้างบ้านนะครับ มาสร้างบ้าน น่าจะได้อยู่ประมาณโอ้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ นะครับ10 กว่าหลังนะครับ ถ้าดูจากพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจมากนะครับพออยู่ใกล้ๆเมือง นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าสร้างบ้านจัดสรรเนี่ย นะครับ ยอดจองในถล่มทลายแน่นอนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่มี2แปลงนะครับ มีโฉนด2ใบนะครับ เท่ากับมี2แปลงนะครับ รวมเนื้อที่ทั้งหมดแล้วนี่1ไร่1งาน 20 ตารางวาครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ <laughs> โอ้เดินตั้งนานนะครับเนี่ยเพิ่งจะได้ครึ่งทางนะครับเนี่ยไปนู้นเลยครับไกลๆนู้นเลยครับ นู้นเลยครับนี่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ นี่เรากำลังเดินมาข้างหลังเนี่ยก็จะมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วนี่นะครับมีบ้านให้ด้วยครับโอ้โห เป็นบ้านสวนนะครับอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยสามารถมาพักอาศัยได้เลยนะครับ อาจจะใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะยัง นะครับอาจจะยังไม่ทำอะไรก็ได้ครับมาก็มาปรับปรุง นะครับบ้านหลังนี้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมารีโนเวทหรือไม่ก็อยู่ได้เลยเพราะว่าเป็นบ้านหลังที่ยังไม่เก่านะครับ เจ้าของนี่นะครับ บอกว่านะครับอายุมากแล้วนะครับไม่มีเวลาจะมาดูแลนะครับก็เลยฝากขายนะครับ ฝากขายนี่ราคานี่ถือว่ามิตรภาพมากเลยนะครับ เนี่ยเดินมาถึงบ้านแล้วนะครับหลังนี้ นะครับพอดีว่านะครับวันนี้ เจ้าของบ้านนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาเปิด ประตูให้ดูด้านในนะครับเนื่องจากไม่ค่อยสบาย นะครับก็เลยให้ผมมารีวิวนะครับรอบๆบริเวณก็คงไม่เป็นไรนะครับก็ดูพื้นที่รอบๆบริเวณ นะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ติดต่อประสานได้ประสานงานมาได้นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของมาเปิดภายในบ้านมาดูกันนะครับเนี่ย ดูจากการก่อสร้างบ้านก็ถือว่า นะครับยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับบ้านหลังนี้มาทำความสะอาดดีๆก็ โอ้เหมือนกับรีสอร์ทเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งก็เนี่ยเดินมาถึงครึ่งทางแล้ว <laughs> ต่อไปเราจะเดินทางไปอีกครึ่งทางนะครับ เนื้อที่ไร่กว่าๆก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเดินมาเนี่ย นะครับมีบ้านแล้วก็เนี่ยห้องน้ำนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ บรรยากาศนี่โอ้เย็นสบายเหลือเกินนะครับ เนี่ยเป็นบ้านสวนของแท้เลยนะครับมีตรงมงต้นไม้ นะครับมีต้นมะนาว นะครับมะยงชิดแล้วก็เนี่ย มีต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มีต้นน้อยหนานะครับ เนี่ยมีต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับมาตรงนี้นี่ก็ใช่นะครับพื้นที่นี้ต้นทั้งหมดเลยนะครับ ขายยกแปลงเลยนะครับ1,500,000 บาท นะครับห่างจากเขตเทศบาลมาประมาณ นะครับ1 กิโลเมตรนี่โอ้โหนะครับขับรถไม่ถึง5 นาทีนะ <laughs> นะก็มาถึงเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็น่าสนใจนะครับเป็นประตูเหล็กเหมือนกัน นะครับมานี่โอ้โหมาดูกันด้านหลังแล้วตะลึงเลยครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของชุมชนนะครับ เป็นที่ของทางภาครัฐนะครับ ต่อไปก็จะทำเป็นสวนสุขภาพนะครับโอ้โห มาอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะครับ มีสถานที่ออกกำลังกายนะครับ โดยการมีลู่วิ่ง <laughs> เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือบริเวณพื้นที่นะครับ ซึ่งก็อยู่ นะครับ ผมเดินจากข้างหน้ามาที่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตู นะครับ ด้านหลังเลยครับว่า พื้นที่ตรงนี้นี่น่าซื้อไหมอย่างไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดประตูเลยนะครับ ประตูเหล็ก นะครับนี่ครับ นี่คือถนนคอนกรีตด้านหลังนะครับ นี่ครับชุมชนที่ใหญ่เลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับเนี่ย แล้วก็สระน้ำนี่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของชุมชนนะครับ เป็นของนะครับของรัฐนะครับของรัฐของหลวงนะครับพูดตรงๆนะครับนี่ของหลวงเลยนะครับตรงนี้ และอนาคตก็จะทำ งบประมาณเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่นะฮะก็จะมาทำเป็นสวนสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถเป็นลู่วิ่งให้เราได้เลยนะ <laughs> ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนะครับเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้นี่บรรยากาศโอ้สุดยอดครับเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ยหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวเดียวดายนะครับเนี่ยหมู่บ้านทั้งนั้นเลยครับ ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ อยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างจะเป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลแกใหญ่ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา ติดถนน2ด้านนะครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าอยู่ใกล้ๆกับทางเลี่ยงเมือง นะครับ ใกล้ๆกับร้านโยนะครับ ก็นะครับเส้นทางที่จะไปห้าง นะครับห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาสุรินทร์นะครับ แล้วก็ทางที่จะไปอำเภอจอมพระ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่ดินที่อยู่ นะครับติดกับทางเลี่ยงเมือง ซึ่งก็อยู่ในวงแหวนวงในนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ไกลนะครับ ที่ดินแปลงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นที่ดินที่ นะครับเหมาะที่จะมาทำเกี่ยวกับบ้านจัดสรรนะครับทำเป็นบ้านสวน นะครับ มาเปิดร้านอาหารห้องอาหารทำเป็นรีสอร์ทโอ้โห ตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ประปา ประปานี่เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ราคา1,500,000 บาท โอ้โห ราคาถือว่า นะครับย่อมเยาวมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านสวนขนาดแท้ นะครับ แต่ถ้าเรามาปรับโครงสร้างนะครับทำเป็นธุรกิจนะเกี่ยวกับการค้าขาย ตรงนี้ผมว่าใช่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 099-280-1729 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านและที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ได้ให้เกียรติติดต่อ นะครับ ให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายบ้านและที่ดินแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมานะครับต้องการขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ค่าบริการก็ 3% จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ นะขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ที่ช่วยให้เกียรติติดตามนะครับ กดให้กำลังใจ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไป วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ